สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมหรือโหมดฐานทัพที่ผมเรียกนะครับผม วันนี้มี อัปเดตใหม่นะมีคน request มาบอกว่ามี เครื่องบิน บี เจ็ดสิบ นะครับผมหรือเรียกว่า Boeing B-17 Flying Fortress นะครับผม อันนี้ไปอ่านในวิกิพีเดียมานะครับผมเป็นเครื่องบินที่แบบ ทิ้งระเบิดเออทิ้งระเบิด เออของอเมริกาอะไรสักอย่างนี่แหละประมาณนั้นผมก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดมากนะครับผม มาวันนี้เราจะมาอัปเกรดกันเลยนะครับผมซึ่งมันไม่ใช่ quest นะครับผม มันเป็นการอัปเกรดสถานที่ตรงเนี้ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย มีคนคอมเมนต์ว่ามันใช้ประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านนะครับตอนนี้ผมก็มีเจ็ดล้านเก้านะครับผมผมก็จะลองดูว่า มันจะใช้ได้พอหรือเปล่านี่ก่อนอื่นเราก็จะได้ส่วนลำตัวของเครื่องบินมาก่อนนะ ซึ่งมันห้อยอยู่บนอะไรไม่รู้ ต่อไปใช้ประมาณหมื่นห้านะไม่เยอะ มา ไปเรื่อยๆห้าแสน ห้าหมื่นดิแสนห้าสองแสนเราจะได้มาเรื่อยๆนะครับผม อัปเกรด ดูครับส่วนหัวส่วนหางส่วนลำตัวส่วนล้อส่วนอะไรเยอะเลย อ้าวแล้วเครื่องบินก็หายไป ปุ๊บแล้วก็มาเป็นลำเลยยึดเคเราประกอบเสร็จแล้วแบบเร็วเลย มา ตอนนี้เราจะมาขี่กันเลยว่าจะเป็นยังไงยึดเคเครื่องบิน บี สิบเจ็ด มาผมพอรู้คุณสมบัติเครื่องบินลำนี้แล้วนะครับผมนะมันจะ ยิงปืนยิงปืนกลได้นะครับผมแล้วก็ทิ้งระเบิดได้นะครับผม ยิงก็คือเราขับไปเราคลิกเมาส์ประมาณนั้นทิ้งระเบิดกด F นะครับผมมันจะคูณดาวอยู่ประมาณไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวเราดูได้เลยกด E นะเพื่อบินขึ้นฟ้าแล้วก็ เลี้ยวก็กดเลี้ยวปกติโอเค เฮ้ย มันบังคับไงวะเนี่ยเฮ้ยไม่มันตกแบบนี้อ่ะเฮ้ยไป ดูนะกูจะเลี้ยวนะ โอเค อ๋อโอเครู้ละ ประมาณนี้แล้วก็บินไปเรื่อยๆนะแล้วจะกด E นะถ้ากด E อีกทีมันจะลงแบบเนี้ย เนี่ยถ้ามันลงเราก็กดแบบเนี้ยโอเครู้ละ เดี๋ยวเราจะไปทิ้งระเบิดใส่ฐานทัพประเทศอะไรวะเนี่ย ประเทศอะไรวะประเทศอะไรวะ โอเคเครื่องบินมันจะเดินหน้าเองแล้วเราไม่ต้องกดตรงเราแค่กดบางจังหวะ เราเปิดก่อนเลยนะครับผมเปิดก่อนได้เปรียบนะครับผมกด F นะครับผมเพื่อทิ้งระเบิดอย่าอย่าทิ้งไม่โดน นี่ทิ้งขู่ไปก่อนเย็ดเค มีประเทศอะไรเนี่ยเอ้าเหมือนกันอีกเหรอไหนเราจะทิ้งระเบิดยิง ใส่แม็กใส่กระสุน ทิ้ง ยี่แค่ทิ้งระเบิดนี่ใส่ฐานทัพประเทศอะไรวะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรา เฮ้ยทำไมมันมีแต่ประเทศเหมือนกันวะ เฮ้ยเรามาทิ้งฐานทัพใส่ประเทศนี้ดีกว่า <laughs> ประเทศอะไรดูกันเอาเองนะ อันนี้ไม่ได้มีการ เสียสีบังเบียดอะไรนะครับผมเป็นแค่การเล่นเกมเท่านั้น ย่าตอนนี้ผมเป็นประเทศอิสราเอลนะครับผม ทิ้งใส่ประเทศไทยเรียบร้อย ฝากฝากระเบิดไว้เฉยไงอันนี้แคนาดานะครับผม ทิ้งระเบิดใส่แคนาดา อย่า บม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 ก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่สำหรับโหมด Military Tycoon นะครับผมกับเครื่องบิน B สิบเจ็ด นะครับผม อันนี้ประเทศอะไรนี่ เกาหลีเกาหลี เดี๋ยวเราจะมา ทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดแบบจ่อๆแล้วกันนะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับเครื่องบิน B สิบเจ็ด นะครับผมเครื่องบินทิ้งระเบิดที่รุนแรงของสหรัฐอเมริกา นะครับผมก็เข้ามาเล่นกันได้นะ ไหนทิ้งอีกดิ เออก็ดีนะมันแจกฟรีนะครับผมไม่ได้ไม่ได้ทำ quest เหมือนรถถังอันนั้นนะครับผม ถ้าใครเข้ามาเล่นก็เข้ามารับได้นะครับผมก็ใช้เงินในเกมประมาณ เจ็ด เจ็ดล้านนะหกเกือบเจ็ดล้านไปปลายหกล้านไปปลายประมาณหกแสนแปดประมาณนั้นแหละ ก็เป็นเครื่องบินที่ดีนะครับผมไม่ได้เติมนะครับผมนะก็สายฟรี เช่นเดิมทิ้งระเบิด โอ้โหกองทัพเยอะแยะนะแถวเนี้ย ลายล้อมเต็มเลยนะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกับโหมดนี้นะ เร็วๆนะครับผมรีบมานะไม่รู้ว่ามันจะหมดเขตหรือเปล่าน่าจะไม่หมดมั้ง <laughs> โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย